วิธีป้องกันคอมพิวเตอร์ของคุณจากการโดนไวรัสทำยังไงมาดูกันครับ หลายๆคนก็คงรู้จักกับไวรัสกันอยู่แล้วนะครับ มันก็คือซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งนี่แหละที่แบบเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรา แต่มันก็มีจุดประสงค์หลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยข้อมูลของเรา การทำลายไฟล์ต่างๆของเรานะครับ หรือว่าการล็อกไฟล์ของเรานั่นเอง ซึ่งตัวไวรัสเนี่ยมันก็มีมากมายหลากหลายชนิดเลยแหละครับ เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราติดไวรัส ถ้าคอมของคุณนะครับมีอาการดังต่อไปนี้ก็แปลว่ามีโอกาสที่คอมของคุณเนี่ยก็จะติดไวรัสแล้วนะ อย่างแรกเลยก็คือคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับมีการทำงานที่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะ หรือบางทีก็อาจจะค้างแล้วก็รีสตาร์ทไปเองเลยก็มีนะครับ ไฟล์ข้อมูลบางอย่างของเราก็อาจจะหายไปแบบอยู่ๆก็หายไปเลยนะ บางทีเนี่ยคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะมีส่งข้อความแจ้งเตือนข้อผิดพลาดต่างๆขึ้นมาบ่อยขึ้น ก็เหมือนประมาณว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับติดไวรัสแล้ว แล้วตัวไฟล์แอนตี้ไวรัสของเราเนี่ยมันสามารถตรวจจับได้ มันก็เลยขึ้นแจ้งเตือนให้เรา โดยวิธีที่เราจะสามารถหลีกเลี่ยงและป้องกันไวรัสต่างๆได้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ควรที่จะแก้ไขที่พฤติกรรมการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราใช้ซอฟต์แวร์แท้นะครับ ต่อไปก็คือการที่เราคอยอัปเดตซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสของเรานะ พวกแอนตี้ไวรัสต่างๆก็ขยันอัปเดตนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยในการใช้งานเราก็ควรที่จะสแกนไวรัสอยู่เรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็ไม่ติดตั้งโปรแกรมจากแหล่งที่ดูไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ โดยเฉพาะโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเถื่อนนะ เราไม่ควรที่จะไปโหลดมาหรือติดตั้งมา เพราะว่าโปรแกรมเถื่อนพวกนี้มันก็มีโอกาสสูงมากๆครับที่จะมีไวรัสติดมาด้วย แล้วเราก็คอยสแกนไวรัสทุกครั้งที่เรามีการเสียบแฟลชไดรฟ์หรือว่าพวก DVD แต่ยุคนี้เราคงไม่ค่อยได้ใช้ DVD กันแล้วละครับผม <laughs> แต่เราก็ควรสแกนไวรัสทุกครั้งนะ ทั้งการเสียบแฟลชไดรฟ์หรือว่าการโหลดไฟล์จากที่ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ พวกเว็บไซต์ที่ดูมีความล่อแหลมเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบมีโอกาสเสี่ยงมากๆที่จะติดไวรัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บโป๊อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ไม่ควรเข้านะครับ <laughs> โอเค เพราะในพวกเว็บพวกนี้นะครับก็จะมีพวกโฆษณาต่างๆให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการติดไวรัสนั่นเอง เราก็ควรที่จะหาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเราจากพวกไวรัสต่างๆด้วยนะครับผม และนี่ก็คือ